วันนี้จะพามาดู tier list ความคุ้มค่าของนักเตะ Footyverse นะครับ week หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over underscore top up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับ week ที่ หนึ่ง ตัวแรกนะครับ กาเซียนะครับ ในตำแหน่งกองหน้า สองร้อย แต้มนะครับ ก็ไม่คุ้มนะครับ stamina ไม่ดี skill move ไม่ดีนะครับ ตัวที่ สอง นะครับ คูซานอฟนะครับ ตัวนี้ไม่มีพลังแฝงนะครับ โดยรวมก็ยังไม่น่าแลกนะครับ สองร้อย แต้ม เดอเกอตาลาเรอนะครับในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่น่าแลกนะครับ weak foot ไม่ดีนะครับ ยังไม่คุ้ม คริสวูดนะครับ ตัวนี้สายเปิดโหม่งนะครับเพื่อนๆแต่ผมว่า สามร้อย แต้มก็ยังไม่น่าแลกนะครับ ยังไม่คุ้ม ต่อมาเป็นบาสโตนี่นะครับ ตัวนี้ สามร้อย แต้มนะครับเพื่อนๆเล่นได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าเก่งเลยนะครับบาสโตนี่ผมให้คุ้มนะครับ น่าแลกเลยนะครับสำหรับสายงบน้อยนะครับแลกไปเล่นได้เลย อุนไนซิมอนนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย นะครับ ตำแหน่งประตู ร้อยสิบ ไม่คุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อมาเป็นคานาโชนะครับ ตัวนี้น่าเล่นมากนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นโหมด เอ ทู เอส ตัวนี้พริ้วนะครับ โคตรเร็วโคตรพริ้วนะครับ ตัวนี้ stamina น้อยไปนิดนึงนะครับ ผมว่า สี่ร้อยห้าสิบ แต้มเนี่ย ถ้าแลกมาเล่นโหมด เอ ทู เอส ผมว่าให้คุ้มนะครับ เก่งนะครับคานาโชเหมาะสำหรับเป็นสำรองมากๆนะครับ ครึ่งหลังนะครับ ผมรับรองเลยว่าฉีกกองหลังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ใครเป็นแฟนเชลซีก็แลกมาเล่นได้นะครับ แต่สำหรับแฟนแมนยูอย่างผมนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวต่อมาโกโดบ้านะครับ ตัวนี้ ห้าร้อย แต้มเท่านั้นนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ โดยรวมก็คุ้มนะครับเพื่อนๆ ห้าร้อย แต้มได้ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ แต่ผมมองว่า แต่ถามว่าแลกมาแล้วใช้งานได้จริงไหม ก็ผมว่าตัวมันเล็กนะครับ อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ในตำแหน่งกองหลัง ถือว่าเล็กมากนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ดูดีนะครับ จิ้มบอลโอเคเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่มีกองหลังนะครับ ก็พอจะแลกมาเล่นได้นะครับ แต่ถ้ามีกองหลัง ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับกอโดบ้าก็ไม่ค่อยน่าแลกนะครับเพื่อนๆ คุ้มสำหรับผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ โอ วี อาร์ ด้วย ตัวนี้ก็ผมให้คุ้มมั้งแล้วกันนะครับโซบอสไลน์นะครับ ตัวนี้ หกร้อย แต้มนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไม่คุ้มนะครับ แม็กมันมานนะครับ ตัวนี้ในตำแหน่ง อาร์ เอ็ม นะครับหกร้อยห้าสิบแต้มนะครับ พลังแฝงไม่มีนะครับ ก็ไม่คุ้มนะครับ เชสฟาเบกัสนะครับ ตัวนี้ แปดร้อยแต้มนะครับ กับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่แพงนะครับ แต่ว่า weak foot ไม่ดีนะครับฟาเบกัส โดยรวมก็ยังไม่น่าแลกนะครับ โรบินฟานเบอร์ซี่นะครับ ตัวนี้ แปดร้อย แต้มเช่นกันนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ตัวนี้ผมไม่คุ้มนะครับ ผมว่าเล่นได้นะครับฟานเบอร์ซี่ ยิงโกงนะครับฟานเบอร์ซี่ ตัวนี้ถ้าเน้น manager ผมแนะนำเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ในโหมด manager สำหรับโรบินฟานเบอร์ซี่ เคียรินี่นะครับ ตัวนี้น่าแลกสำหรับ week นี้เลยนะครับ กองหลังนะครับ รูปร่างอาจจะไม่สูงมากนักนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีเน้น tackle นะครับ แล้วก็ speed ดูดีเลยนะครับ รูปร่างโมเดลในเกมก็ไม่แย่นะครับ เคียรินี่ก็น่าแลกนะครับ ตัวนี้แค่ หนึ่งพัน แต้มเท่านั้นนะครับ น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ผมให้คุ้มมากนะครับ จานแจนะครับ แจซินโยนะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งพัน แต้มนะครับ โดยรวมก็เก่งนะครับ จานแจ manager ได้ เอ ทู เอส ได้นะครับ manager ก็เก่งนะครับ ตัวนี้เปิดบอลดียิงได้นะครับ ข้อเสียที่ผมไม่ค่อยชอบของจานแจก็คือ work rate นะครับ ตัวนี้ work rate เป็นสูงสูงนะครับ โดยรวมผมไม่แค่คุ้มนะครับ จานแจ เพราะว่า work rate สูงสูงเนี่ยมันลงต่ำนะครับ จังหวะสวนนะครับ อาจจะไม่ตอบโจทย์เราเท่าไหร่นะครับ จานแจ เอาเป็นว่าถ้าใครนะครับ ที่เล่นทั้งแผน อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ อาร์ เอ็ม นะครับ ผมว่าจานแจคุ้มมากนะครับ เพราะตัวนี้เล่น อาร์ เอ็ม ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับแม็กมันนามาหกร้อยห้าสิบนะครับ เกวีสามร้อยห้าสิบ ไปเอาจานแจดีกว่านะครับ ได้สองตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ผมว่าเหมาะกับการเล่น อาร์ เอ็ม มากกว่า อาร์ ดับเบิลยู นะครับสำหรับเจซินโย ถ้าเอาไปเล่น อาร์ เอ็ม เนี่ยผมให้คุ้มมากได้เลยนะครับ เพราะว่า work rate สูงๆด้วยนะครับ จะมีจังหวะช่วยเกมรับด้วยนะครับ แล้วก็stamina เยอะนะครับ skill move ก็ห้าดาวนะครับ เหลื่อมๆนะครับ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆเอามาเล่น อาร์ เอ็ม ผมว่าคุ้มมากนะครับ แต่ อาร์ ดับเบิลยู ยังไม่ถึงคุ้มมากนะครับ ต่อมานะครับอัลฟองโซ เดวิสนะครับ ก็ตัวนี้ แอล เอ็ม นะครับ speed ดีอยู่แล้วนะครับ รูปร่างโอเคนะครับ ใน เอ ทู เนี่ยเล่นได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น manager ผมว่าตัวเก่าอย่างเอลลี่โคนะครับ หรือว่ามาเซโลเนี่ย ผมชอบมากกว่านะครับ ถ้าเป็นโหมด manager ส่วนเดวี่เนี่ยจะเด่นไปที่โหมด เอ ทู เอ นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ตัวนี้ถ้าใครไม่มีแบ็กซ้ายดีๆ ก็แลกมาเล่นได้นะครับ โดยรวมผมก็ยังให้คุ้มมากนะครับ ตำแหน่งนี้ราคาแรงด้วยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้ม ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับโยนครับนั่นเองนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ ก็เป็นตัวที่คุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้สุดอยู่แล้วนะครับ ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager นะครับเพื่อนๆ โคตรเก่งนะครับครับ ก็เป็นโนหนึ่งนะตอนนี้นะครับ ถ้าเทียบตำแหน่งกองหน้า และตัวนี้มา ซี เอ็ม ด้วยก็ควบ สอง ตำแหน่งไปเลยนะครับ โนหนึ่งนะครับ ทั้ง เอ ที แล้วก็ ซี เอ็ม นะครับ ทั้ง สอง โหมดด้วยนะครับเพื่อนๆ โคตรเก่งนะครับโยฮันครัฟ สมกับฉายานักเตะเทวดาจริงๆนะครับ โยฮันครัฟเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับ ก็ผมว่ายังไม่ต้องแลกนะครับ ตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยังคงเล่นได้อยู่นะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนกิจนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพื่อนๆ ได้ สอง ตำแหน่งนะครับโยฮันครัฟ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ และก็แต้มลีกนะครับ ตัวนี้ สามหมื่น นะครับริคาโด คาวาโย ก็ยังไม่น่าแลกนะครับ ผมว่าเก็บอีก สามหมื่น นะครับ มาเอาลูนี่ดีกว่านะครับ ลูนี่ผมไม่คุ้มเลยนะครับ หน้าแรกเลยนะครับ เวลูนี่ หกหมื่น แต้มนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าได้ทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager นะครับ เก่งนะครับ เวลูนี่แผ่นนี้ยิงอย่างโกงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ week หนึ่งนะครับ เอาจริงๆ ถ้าจะแลก week นี้นะครับ ผมแนะนำแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเดวี่เนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำนะครับ รอสัปดาห์ สอง สาม สี่ ก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยแลกนะครับ ตัวอื่น ถ้าจะแลกสัปดาห์ที่หนึ่งก็แนะนำแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้นนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ